ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีนวัตกรรม SAFETECH นะครับ ไม่บาด ไม่เป็นตอ ไม่คัน เพราะว่าใบมีดเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสถูกเนื้อเราโดยตรงนะครับ ปลอดภัยมากๆ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับ ซื้อภายในวันนี้ลดราคาไปเลยจาก 1,689 บาท เหลือแค่ 1,400 บาทเท่านั้นนะครับ โปรนี้สิ้นสุดภายในเที่ยงคืนวันนี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด แล้วก็แว่นตาออปตัสนะครับ ใครที่ชอบเล่นมือถืออยู่หน้าคอมหรือออกไปข้างนอกเนี่ยเจอแสงแดดเนี่ยต้องแว่นออปตัสเลยนะครับ เป็นแว่นที่ปกป้องสายตาเราจากรังสีหรือแสงต่างๆนะครับ ตอนนี้มีรุ่นใหม่ออกมาคือรุ่น Ophtus Hover 2.0 ซึ่งบางเบาแต่ว่าแข็งแรงมากๆ ทำตกเหยียบบิดงอไม่พังนะครับ สั่งซื้อแว่นออปตัสใส่โค้ด isoon นะครับ ตัวใหญ่หมดเลย ISON ลดไปเลย 10% ฝากกันด้วยนะครับ
เรามาเข้าเรื่องลิเวอร์พูลกันนะครับ มันเหมือนกับโอ้โห พอจากแมนยูลิเวอร์พูลแม่งคนละโลกเลยนะลิเวอร์พูลซึ่งพี่เม้งก็มองว่าน่าจะจบแล้วในพรีเมียร์ลีกใช่ไหมทีเนี้ยก็เหลือภารกิจอีก
<laughs>
2 อย่างก็คือคาราบาวนัดชิงกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้นะครับคืนพรุ่งนี้จะต้องเจอกับ PSG แล้วนะครับมองไงบ้างครับพี่เม้งกับเกมลิเวอร์พูล PSG โดยที่นัดแรกลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือนปาร์คเดอแพงก่อน มองอ่ะเอาเริ่มจากวิเคราะห์ PSG ก่อนมีอะไรที่น่ากังวลน่าต้องระวังพิเศษไหมครับสำหรับลิเวอร์พูล
ผมพูดก่อนเลยว่าเราพูดกันในฐานะว่าเราวิเคราะห์วิจารณ์มุมมองเป็นกลางนะ ไม่เกี่ยวว่าคุณเชียร์ลิเวอร์พูลทำไมต้องกลัวเปแอสเชโอ้ยเปแอสเชเล่นแบบนี้เจอซาร่าเจออะไรเรื่องพวกนี้คนละส่วนที่เรามาคุยกันเนี่ยเราคุยด้วยเหตุและผลว่าเปแอสเชมีดีตรงไหนลิเวอร์พูลมีดีตรงไหนบางคนแม่งเห็นหน้าผมแม่งก็บอกแล้วโอ้ยเอาคนเชียร์แมนยูมาวิจารณ์ลิเวอร์พูลแม่งก็ให้เสมอให้แพ้อะไรต่างๆคนละเรื่องถ้าคุณใจแคบแบบนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดตามเนื้อผ้าไป
อ่า
เปแอสเชเนี่ยผมดูเฉพาะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเกมลีกเอิงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ดูเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วผมก็ไม่ชอบดูฟุตบอลตามช่องทางธรรมชาติผมดูเฉพาะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะนั้นเนี่ยผมอ้างอิงจากแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเกมล่าสุดเนี่ยจุดเด่นของเปแอสเชเนี่ยมันก็คล้ายๆฟุตบอลบาร์เซโลนานี่แหละครองบอลดีตัวคล่องมีกองกลางเนี่ยมีวิตินยากำหนดจังหวะเกมมีชาวเนเวสมีฟาเบียนลุยส์พวกนี้เอ่ยชื่อปุ๊บคุณจะรู้เลยว่านักเตะสเปนโปรตุเกสเนี่ยจุดเด่นคือ basic ทักษะการพลิกบอลคล่องตัวตรงเนี้ยใช่ตัวรุกเนี่ยเขาใช้อุสมันเดมเบเล่เล่น false nine ซ้ายขวาก็มีบาโคล่ามีวาลัชเคเรียเพราะฉะนั้นคุณเห็นรายชื่อนักบอลคุณจะนึกภาพออกว่าฟุตบอลเปแอสเชแม่งจะประมาณนี้ใช้ความคล่องตัวทักษะเชิงบอลและมีความเร็วบวกกับลุยส์เอนริเก้เนี่ยจุดเด่นเขาคือฟุตบอลทางปีกด้านข้างตอนเขาทำบาร์เซโลนามีคนถามผมเยอะว่าเอนริเก้กับเป๊ปต่างกันยังไงฟุตบอลเป๊ปเนี่ยครองบอลเยอะและจะไม่จู่โจมแบบได้เสียบ่อยจะค่อยๆทำแล้วก็เน้นเป็นดอกๆไปแต่เอนริเก้เนี่ยถ้าปีกจัดมีโอกาสเขาเอาเลย
อืม
อันนี้คือจังหวะนะถ้าเขาสู้ได้หรือเขาดีกว่าเนี่ยเขาไม่รอแต่ถ้าเกิดเกมเขาเป็นรองหรืออะไรเขาจะมีจังหวะจากโคนแต่โดยรวมแล้วฟุตบอลเอริเก้เนี่ยมันจะได้เสียกว่าพร้อมจะได้พร้อมจะเสียแต่ฟุตบอลเป๊ปเนี่ยโอกาสที่ดีมันจะต้องเกิน 50% ถ้าเขาเสี่ยงนี่นั่นหมายความว่าผู้เล่นเขา top form หรือว่าเขาพร้อมสถานการณ์ที่มันจะต้องเสี่ยงอันนี้คือเปเชส่วนข้างหลังเนี่ยมันเป็นมากินยอสมีเบราโดบราซิเลียน21 ปีเนี่ยยืนด้วยกันแล้วมันจะสลับอีกตัวหนึ่งเป็นปาโชวิลเลียมปาโชเล่นกับมากินยอสแบ็คขวาก็ฮาคิมี่แบ็คซ้ายกับนูโน่เมนเดสแบ็คนี่ก็เติมจัดเลยเติมสุดรางเลยแหละเพราะนั้นเนี่ยภาพรวมมันจะเป็นฟุตบอลที่เท้าสู่เท้าตามสไตล์สเปนของเอริเก้เนี่ยแหละใช้ความคล่องตัวทะลุทะลวงด้วยความเร็วมีการรับส่งบอลมี speed บอลที่เร็วแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าข้างบนเนี่ยความแน่นอนเนี่ยมันมีไม่เยอะคล่องตัวจริง basic ดีแต่ว่าจังหวะเข้าทำเนี่ยมันไม่เนียบแล้วก็กองกลางเนี่ยผมมองว่าตัวเล็กเวลาไม่มีฟุตบอลเนี่ยแล้วจะต้องไปไล่ล่าลิเวอร์พูลเนี่ยผมอยากดูว่ามันจะทำยังไงตัวดุดุไม่มีตัวแข็งแข็งเนี่ยอย่างกลางรับชัดๆก็ไม่มีเซนเตอร์มากินยอสก็รูปร่างไม่ใหญ่แล้วก็คู่ขาเบราโดก็ประสบการณ์น้อยไอปาโชอะไรอีกคือหลายอย่างรวมกันแล้วเนี่ยบอกตรงว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าเพียงแต่ว่าอยู่ที่เอริเก้แล้วเขาจะเล่นแบบไหนถ้าเขาเลือกที่จะสู้ลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าเขาโดนแน่โดนเยอะด้วยถ้าเขาเล่นด้วยความเจียมเนื้อเจียมตัวค่อยๆเล่นเนี่ยมันจะยืดเวลาได้เล่นแบบว่าอย่าไปหวังว่าเฮ้ยกูดีพอกูสู้ได้แบบเนี้ยคุณโดนแน่เพราะลิเวอร์พูลชอบฟุตบอลชวนทะเลาะถ้าคุณเปิดเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลแล้วคุณไม่ดีจริงเนี่ยคุณโดนเยอะแต่ถ้าคุณค่อยๆเล่นตามจังหวะช้าบ้างเร็วบ้างทำให้ลิเวอร์พูลเสียจังหวะเนี่ยคุณมีโอกาสเนี่ยภาพรวมมันจะประมาณนี้
อืม อ่ะก็จะมาเข้าสู่คำถามเมื่อกี้พี่เมงก็เกริ่นไปแล้วนะครับคือฟุตบอลเอริเก้อ่ะมันก็เป็นบอล ตามแนวทางของเขาที่มันชัดเจนใช่ไหมต่อบอลแม่นยำรวดเร็วเคาะไปเคาะมาแต่ว่าแบ็คเขาสองฝั่งอ่ะฮาคิมี่กับเมนเดสเนี่ยเติมแบบสุดลิ่มเหมือนกันนะครับแล้วเขาเล่นหลังลอยด้วยความเป็นหลุยเอริเก้ครับพี่เม้งว่าคือจากที่พี่เม้งดูเขามาตลอดชีวิตอะหลุยเอริเก้คิดว่าในการเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะปรับแท็กติกมารับมือลิเวอร์พูลไหมครับหรือจะเล่นตามธรรมชาติเขาโดยเฉพาะเล่นในบ้านด้วยซึ่งถ้าเล่นตามธรรมชาติมันก็น่าจะเข้าทางเกมสวนกลับลิเวอร์พูลถ้าให้พี่เม้งอ่านใจเอริเก้ครับมองมุมไหนมากกว่ากันฮะ
คือจะมาเปิดบุกแรกเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แหละเขาอาจจะสัมภาษณ์หรือเขาจะพูดว่าเขาจะเปิดเกมรุกอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่พอลงไปแล้วเนี่ยคุณจะไปจู่โจมคุณจะบุกแหลกผมว่ามันเสี่ยงเกินไปฟุตบอลคุณไม่ได้เหนือกว่าขนาดนั้นไอ้คำว่ากลัวมันไม่มีหรอกมันไม่มีใครกลัวใครหรอกเวลาให้สัมภาษณ์เขาก็ต้องกล้าพูดแบบนั้นถ้าบอกโอ้ไม่ไหวเจอลิเวอร์พูลกูรอรับอย่างเดียวดีกว่านู่นนี่เอ้าไม่มีใครพูดอย่างนี้หรอกมันก็บอกไอ้พร้อมสู้พร้อมเปิดเกมรุกอะไรต่างแต่ลงไปเล่นมันจะเป็นแบบไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งผมมองว่าเขา จะยังไม่เสี่ยงหรอกโค้ชทุกคนน่ะรู้นะครับผมบอกเลยเป๊ปเนี่ยแม่งรู้ซึ้งเลยถ้าเปิดเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยมึงเหมือนเอาน้ำสาดใส่กันน่ะ หรือมาดริดเขายังรู้เลยหรือมาดริดตัวดีขนาดไหนอ่ะยังไม่กล้
อืม
แลกคนละทีกับลิเวอร์พูลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอนริเก้ย่อมมองเห็นนะผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาเล่นแบบไหนแนวไหนอันนี้คือการคาดการณ์ผมบอกแล้วว่าการคาดการณ์ก็คือเดาใจนอกจากคุณเดาว่าเอนริเก้เล่นยังไงแล้วคุณต้องเดาด้วยว่าอาร์เนอร์สล็อตเล่นยังไงคุณต้องเดาอีกว่าจะจัดใครลงไปเล่นคุณต้องเดาอีกว่ามันจะเล่นแบบไหนกันเพราะฉะนั้นมันหลายเรื่องหลายราวเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่มีใครรู้
อืม อ่ะแล้วตัวอันตรายที่ต้องระวังนะครับของเปเช่คิดว่าต้องยังไงบ้างใครบ้างที่ดูอันตรายหน่อยที่อาจจะสร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูล
ผมว่าควารัชเคเลียเนี่ยน่าสนใจเพราะตัวนี้ไม่อยู่กับที่ไม่ได้คาเส้นเข้ามาเล่นวงในได้เล่นหน้าลายเล่น half space ได้ริมเส้นได้แล้วมันถนัด2เท้าขวาได้ซ้ายได้ในยูโรเราก็เห็นระบบ 5-3-2 มันเล่นคู่หน้ามันก็เล่นได้ผมว่าควารัชเคเลียน่าจะเป็นตัวแปรส่วนเดมเบเล่เนี่ยพอไปเล่น false nine ผมว่ามันไม่ถนัดเดมเบเล่ต้องอยู่ด้านข้างมีพื้นที่ให้มันล็อกออกนอกตัดในเดี๋ยวนอกเดี๋ยวในอย่างเงี้ยอันตรายแต่เอาเข้าไปอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ยมันไม่มีที่ให้มันวิ่งไม่มีที่ให้มันเลี้ยงมันจะวิ่งช่องมันน้อยมันหันหลังให้ประตูมันก็เล่นยากเพราะมันไม่ถนัดในมุมมองผมนะเพราะนั้นมันจะต้องหนีไปเล่นที่อื่นเพราะมันหนีไปเล่นที่อื่นลงมาต่ำมันก็อยู่ห่างกรอบประตูอีกหนีไปด้านข้างก็ไปชนในบาโคล่าหนีไปอีกข้างก็เจอควารัชเคเลียเพราะนั้นผมมองว่าเดมเบเล่ถ้าเล่นตรงนี้เนี่ยผมว่ามันผิดธรรมชาติผมไม่ได้เก่งกว่าเอริเก้แต่ว่าผมว่าเดมเบเล่มันถนัดด้านข้างมีพื้นที่ปัญหาของ PSG คือมันไม่มีเบอร์9เจ๋งๆนี่แหละกอนซาโลรามอสมันไม่ถึงถ้าชั้นถึงป่านนี้มันเป็นตัวจริงไปแล้ว
อืม ครับ แปลว่าอุสมันเดมเบเล่ที่โอ้โหเขาเปลี่ยนมาเล่น false nine แล้วยิงกระจายเลยในลีกเอิงเป็นดาวซันโวเลยพี่เมงคิดว่ามันจะใช้ไม่ได้ผลในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับวิธีเนี้ย
ไม่ใช่ คือคุณอย่าเอาผลงานฟอร์มในลีกเอิงมาวัดกับลิเวอร์พูลแชมเปี้ยนส์ลีกครับ มันคนละเรื่อง ผมบอกแล้วไงเพราะงั้นเนี่ย
อืม
คุณเห็นมันยิงกระจาย คุณดูทีมที่มันเล่น คุณดูองค์ประกอบทั้งเปแอสเชและคู่ต่อสู้ โอเค
ครับ
มันเล่นกับลิเวอร์พูลมันอาจจะเฉิดฉายยิงลิเวอร์พูลได้ แต่ว่าเรามองจากความเป็นจริงเนี่ย คุณไม่สามารถเอามาตรฐานในลีกเอิงมาวัดได้ แล้วทำไมเอ็มบัปเป้ยิงกระจายในลีกเอิงทำไมมันพาเปแอสเชเป็นแชมป์ไม่ได้ มีทั้งเมสซี่เนย์มาร์อยู่รวมกันเล่นลีกเอิงยิงกระจายทำไมมาเล่นยุโรปยังเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ มันเทียบกันไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกหลายครั้งว่าไอ้สถิติไอ้อะไรต่างๆอ่ะมันคนละเรื่องมันคนละส่วนกันดูได้เป็น guideline แต่ของจริงวัดที่หน้างานครับคุณดูคุณภาพทีมฟุตบอลด้วยดูหน้าดูหนวดนักบอลด้วยครับ
แต่จริงนะเพราะว่า
เดมเบเล่จะยิงในลีกเอิงกระจายเนี่ยออกมายิงในแชมเปี้ยนลีกอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะใช่ไหมมันคน
ครับ
ละคลาสอ่ะเอางี้ดีกว่า
แต่จริงนะผมอะไม่เคยชอบที่เขาเรียก5ลีกใหญ่อะผมชอบเรียก4ลีกใหญ่กับอีกหนึ่งทีมเพราะว่าลีกเอิงมันดูโอ้โหโดดอยู่ทีมเดียวจริงๆอะทีเนี้ยครับพี่เม้งถ้ามาฝั่งลิเวอร์พูลอะเขาคงจะจัดชุดเต็มลงแหละนะครับแต่ว่าถ้าเจอเปเชไปเยือนก่อนอะพี่เม้งคิดว่าเขาจะปิดเกมตั้งแต่เกมแรกเลยไหมหรือว่าจะไปเอาเสมอมาก็ happy แล้วค่อยมาตีแมวในแอนฟิลด์ทีหลัง
ผมเชื่อว่าเขาหวังถึงชนะแหละแน่นอนเลยเล่นมาขนาดนี้ไม่หวังชนะแม่งผิดปกติแล้วเขาหวังถึงชนะแต่ผมว่าเขาดูหน้างานด้วยว่าเปเชมาไม้ไหนถ้าเปเชไม่เส้นคลองบอลเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เห็นลิเวอร์พูลเดินเข้าหาก็ได้แต่ถ้าเปเชเเปิดหัวมาแล้วเปิดหน้าแรกชวนทะเลาะเนี่ยเอาละอาร์เน่สล็อตผมเชื่อว่าเขามี2แบบรับแดน2หรือว่าขึ้นไปชวนทะเลาะเลยเขาเล่นได้2แบบไงเพราะฉะนั้นเขารอดูก่อนผมคิดว่า10 15นาที20นาทีแรกเขารอดูก่อนว่าเอ้ยวันนี้เปเชแม่งมาแบบไหนถ้าแม่งมาระมัดระวังเอาละถ้ามีช่องมีรูขึ้นไป press เลยชวนทะเลาะเลยแต่ถ้าเปเชเปิดหัวมากูลุยเลยเนี่ยเอาละผมว่าอาร์เน่สล็อตเขาก็มีวิธีที่จะเล่นอีกแบบนึงผมมั่นใจว่าก็เตรียมไว้ไม่ว่าจะชวนทะเลาะหรือว่าจะเล่นรับแล้วสวนเพราะของแบบเนี้ยคุณเดาใจลิเก้ไม่ออกหรอกอาร์เน่สล็อตมันก็ไม่รู้หรอกแต่มันรู้ว่าจะเล่นแบบไหนเปเชจะเล่นประมาณไหนเพราะฉะนั้นมันต้องรอดูหน้างานด้วยของแบบเนี้ย
ทีนี้พอผ่านเปเชนัดแรกเจอเซาท์แฮมป์ตันขั้นเนี่ยอันนี้น่าสำรองเต็มสูบแน่นอนใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือเปเชนัด2ต่อด้วยนัดชิงกับนิวคาสเซิลเนี่ยพี่เม้งมอง ยังไงบ้างครับเขาจะมีพะวงหน่อยไหมหรืออะไรยังไงกับเปเชนัด2ครับ
ผมว่าผลนัดแรกอ่ะจะเป็นตัวแปรถ้านัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลไปเยือนเปเชเนี่ยเล่นออกมาแล้วหนืดๆได้ผลเสมอไม่ต้องถึงกับแพ้หรอกเสมอหรือว่าหืดจับผมว่าเขา จะต้องเน้นเกมที่2ยังไงเขายังทิ้งแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ยกเว้นคือเขาบุกไปล่อเปเช 4-0 อะไรเงี้ยช่วงห่าง3ลูก4ลูกโอเคเขาสามารถที่จะ rotation ได้ผมว่าเกมนัดแรกกับเปเชจะเป็นตัวแปรนะก่อนจะเล่นกับนิวคาสเซิลนัดชิงอยู่ที่ว่าผลนัดแรกไปเยือนเปเชแล้วมันเป็นยังไงถ้ายังเบียดอยู่เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะพักตัวหลักได้เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
แล้วฝั่งลิเวอร์พูลครับคิดว่าใครจะเป็น key man ครับในเกมที่จะเจอเปเชนัดแรกเนี่ย
โอ้แน่นอนเลยซาร่าเลยไม่ต้องคิดเลยเพราะซาร่าเนี่ยสามารถพลิกเกมได้ทุกนาทีไม่ว่าจะขยับ
จาก
assist หรือยิงเองหรือดึงผู้เล่นคู่ต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยซาร่าตอนนี้ top form มากสามารถพลิกเกมได้
แล้วการที่ลิเวอร์พูลไม่มีเกม FA ครับอะครับพักมาเต็มสูบเลยเพื่อเจอเปเชเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างครับจะมาแบบเหมือนเกมกับแมนซิตี้กับมาดริดไหมที่มาถึงโห press หนักเลยโหดเลยบี้เลยอย่างเงี้ยหรือว่าก็ยังทรงๆเหมือนเดิมแล้วก็มาเร่งครึ่งหลังตามสูตรลิเวอร์พูลอะ
เหมือนที่ผมบอกนะครับว่ามันอยู่ที่เปเชมากกว่าเพราะอาร์เน่สล็อตเนี่ยเขามีวิธีเล่นที่เราเห็นแล้วรับลึกเขาก็ทำได้รับแดน2เพื่อรอขย่ำตัดปุ๊บแล้วเอาเลยเนี่ยเขาก็ทำให้เห็นวันเจอแมนซิตี้เนี่ยหรือว่าจะเดินขึ้นไปไล่เลยเขาก็เคยทำให้เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นผมมองว่าเขามี3แบบแล้วสบายๆทีนี้อยู่หน้างานเนี่ยว่าเปเชมาไม้ไหนมาไม้ไหนเนี่ยเขาก็สามารถสลับได้ผมว่าตัวแปรอยู่ที่เปเชนะจะเล่นแบบไหน
ทีนี้ข้ามช็อตหน่อยมานัดชิงกับนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลแอนโทนีกอร์ดอนโดนใบแดงไม่น่าจะได้ลงในนัดชิงอ่ะคิดว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบเยอะไหมครับแล้วมีผลเยอะไหมการไม่มีแอนโทนีกอร์ดอน
มีผลนะมีผลอยู่พอสมควรเพราะว่าใครล่ะจะลงมาแทนกอร์ดอนเพราะมันคือตัวจริงนะที่ผมบอกมีผลเนี่ยเพราะว่าแอนโทนีกอร์ดอนเป็นตัวหลักของนิวคาสเซิลมีกอร์ดอนแล้วก็มีเมอร์ฟี่ไงถ้าไม่มีกอร์ดอนแม่งต้องเป็นตัวอื่นแล้วพอเป็นตัวอื่นปุ๊บคุณไม่ใช่ตัวหลักแล้วประสิทธิภาพมันก็จะลดน้อยลงผมว่ามีผลไม่มากก็น้อย
แล้วมองไงบ้างครับในนัดชิงคิดว่ารูปแบบรูปเกมผลการแข่งขันแล้วมันน่าจะออกมาแนวไหนฮะ
อยู่ที่เอ็ดดี้ฮาวอ่ะตอนชนะรัวๆเนี่ยกลางแม่งดุดันจริงที่เรานั่งคุยกันน่ะมีทั้งบรูโน่โตนาลี่โจลิงตันเนี่ย3ตัวไล่ตัดเกมไล่ยำเขาไล่บี้ไล่แย่งบอลแต่ตอนหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปอ่ะ ยิ่งเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยคุณเล่นโตนาลี่กับบรูโน่2ตัวข้างในโอ้โหโคตรเสี่ยงเลยแล้วคุณเอากอร์ดอนไปเล่นตัวรุกเล่นกับคาร์ลัมวิลสันอีกแล้วคุณถ่างวิลล็อกออกไปเนี่ยคุณไม่สามารถเล่นแบบนี้กับลิเวอร์พูลได้นะครับผมนึกภาพว่าคุณต้องจัดกลางแน่นๆมาแล้วรอสวนคุณไปเล่นแบบนี้นี่ลิเวอร์พูลแม่งชอบเลยเพราะกลางลิเวอร์พูล3ตัวแม่งเดือดแม่งเดือดทุกตัวเล่นไปเล่นมาเนี่ยไปเข้าร่องเลยนิวคาสเซิลเนี่ยมันสวิงก็เพราะแบบนี้แหละเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยตอนดีก็ดีใจหายแต่ตอนหลุดนี่แม่งหลุดแบบแย่ๆอย่างการแพ้คาบ้านต่อบอลหมัดไบรตันหรือล่าสุดเนี่ยมาแพ้ตกรอบเนี่ยไบรตันเนี่ยคุณเห็นเกมมั้ยล่ะมันพร้อมจะเสียประตูผมดูแล้วเฮ้ยถ้ามึงเล่นทรงเนี้ยมึงไม่รอดแน่เพราะว่าส่งผิดส่งถูกแดนตัวเองแดนเขาเนี่ยไบรตันขึ้นมาล่อเป้าเป็นระยะระยะแต่มันยิงไม่เข้ามันเหมือนกับวันที่โดนบอลหมัดไป4ดอกโดนฟูลแลมคาบ้านน่ะลักษณะเดียวกันคือเปิดเกมลุกแล้วขึ้นไปเสียบอลบางทีส่งให้เขากับตีนเลยในแดนตัวเองเนี่ยจะเหลืออะไรอ่ะแต่วันนั้นไบรตันมันยิงไม่คมมันไม่เข้าถ้าเข้าเนี่ยผมว่ามันโดนประมาณ 3-4 ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของนิวคาสเซิลเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวมันต้องรู้แล้วถ้าคุณเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วคุณหลวมแบบนี้เนี่ยคุณรอดยากหลังจบเกมที่แพ้ที่แอนฟิลด์อ่ะมันก็พูดเองวันนี้เล่นไม่ดีมันมีการบ้านที่ต้องไปทำอีกเยอะ มันคงรู้แล้วแหละมันคงเห็นแล้วว่ามันผิดพลาดตรงไหนแต่ทีนี้อยู่ที่ว่าแก้แล้วเนี่ยมันจะดีไหมมันจะต้านลิเวอร์พูลได้ไหมผมบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นต่อนิวคาสเซิลเยอะมากนะต่อให้เป็นนัดชิงก็ตามเนี่ยเยอะมาก
อืม เยอะเลยเหรอครับใช้คำว่าเยอะได้เลยใช่ไหม
เยอะเยอะเพียงแต่ว่ามันเป็นฟุตบอลนัดเดียวไงอะไรเกิดขึ้นได้เช่นนิวคาสเซิลยิงโป้งเข้าไปเนี่ยนำก่อนอ่ะแล้วอุดอยู่ลิเวอร์พูลบุกยับยับตีเสมอไม่ได้คือมันเป็นไปได้หมดหรือจังหวะปุ๊บปั๊บสวนไปกองหน้านิวคาสเซิลหลุดเดี่ยวสมมติโกนาเต้ไปฟาวเนี่ยใบแดงเนี่ยหรือจุดโทษเนี่ยมันเป็นไปได้หมดครับตรงนี้คือนัดชิงชิงดำนัดเดียวแต่ถ้าเรามองเป็นศักยภาพเนี่ยวิธีเล่นเนี่ยและยิ่งเพิ่งเจอกันมาสดๆด้วยเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะแต่ตัวแปรมันยังมีอย่างอื่นอีก
ไม่สูสี อืม อืม ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับพี่เม้งคิดว่าลิเวอร์พูลกี่เปอร์เซ็นต์นิวคาสเซิลกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าลิเวอร์พูล 60% นะชนะเนี่ยนิวคาสเซิลมีโอกาสชนะอยู่ผมว่าน่าจะสักไม่ถึง 30% นะ
ที่เหลือก็
อันนี้ตามมุมมองของผมนะแล้วก็ฟอร์มล่าสุดศักยภาพนักบอลเพราะเราเห็นลิเวอร์พูลเล่นแล้วอ่ะโดยเฉพาะเราเห็นคู่นี้เล่นแล้วอ่ะที่แอนฟิลด์อ่ะมันอาจจะคนละที่คนละนัดแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงตรงเนี้ยมาตรฐานเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไม่ตกหล่นไปไกลเกมไหนแย่ๆเนี่ยถ้าคิดเป็นคะแนนเนี่ยมันไม่เคยได้5ได้4นะเกมแย่ๆของลิเวอร์พูลเนี่ยคือ6นะเผลอๆ7ด้วยซ้ำแต่เกมแย่ๆนิวคาสเซิลเนี่ยบางทีแม่ง5
แล้วแต่โชคโดนจุดโทษแล้ว ครับ อืม อืม
4 3ด้วยซ้ำเนี่ยมาตรฐานมันอยู่ตรงนี้
อืม